ที่ว่าเราสังเกตเห็นเฮือนไม้โบราณที่ว่าหลังนี้นี่เราเห็นผู้สาวเข้ามาสองคนนะครับชื่อหยังนี่เนาะ
แนะนำตัวเลย
ฮะ น้องยุ้ย น้องยุ้ย นี่คนไล่งัวไปเลี้ยงงัวบ่ ฮะ ไปเลี้ยงงัวบ่ครับ อ๋อ มาชวนกันไปทอดต้นบ่เนี่ย สมพอยังเห็นแล่น เมื่อกี้นี่คือแล่นเห็นพวกไอ้ ฮะ ซื้อไปนี่เลยเนาะ ไปวัดไปวัด เนาะท่านผู้ชม
มาฮอด บ้านมาฮอดแล้วไปตลาด
อ้าวสบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะพบกันตอนเช้าของวันที่ 6 ตุลา ปี 2024ที่ว่า มื้อนี้ทีมงาน วิถีชนบทนำทีมโดยเบ้าต้อยเนาะมื้อนี้แล้วก็เบ้าแก้วที่มานำกันเนาะ ก็ได้เดินทางมาที่บ้านใหม่เมืองมหาไซนะท่านผู้ชม นี่สังเกตเบิ่งด้านหลังนี่จะเป็นเฮือน โบราณเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าเราสังเกตเห็น ผู้สาวน้อย 2-3 คนเดี๋ยวเราสิเข้าไป ทักทายถามข่าวสบายดีน้องๆเพิ่นก่อนเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศยามเช้าค่อนข้าง สวยงามเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าฤดูหนาว อากาศก็เริ่มหนาวๆเนาะท่านผู้ชมต้องได้ใส่เสื้อกันหนาว ในการออกถ่ายทำเดี๋ยวเราสิให้น้องๆเพิ่นเตรียมตัวจักหน่อยเดี๋ยวเราสิขึ้นไปนะท่านผู้ชมเดี๋ยวตัดภาพมาให้เบิ่ง กันเลยเนาะ ไปเลี้ยงงัวบ่ครับ อ๋อ เวลาน้อยไปเลี้ยงงัว โอ้น้องสาวก็ไปเลี้ยงงัวนำอ้ายบ่เนี่ย <laughs> หลานน้อยเพิ่นไปเลี้ยงงัวเนาะบรรยากาศยามเช้าน่าจะไปเลี้ยงอยู่ทุ่งนาเพิ่นเลยเนาะ ไปเฝ้านาแล้วไปเลี้ยงเลยบ่ครับ โอ้ นี่เป็นทางเข้าบ้านใหม่เมืองมหาไซเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศ เพิ่นเอาควายไปเลี้ยง ควายมันย่างนำหลังคนไปก่อน <laughs> พอแล้วท่านผู้ชมที่ว่า อันนี้เป็น บ้านใหม่เนาะโอ้บ้านนี้เจริญหลายแล้วเนาะ ถือว่ามีไฟฟ้ามี สัญญาณอินเทอร์เน็ตครบเลย แต่ว่าถนนหนทางก็ยังเป็นแบบทางดินแดงเนาะ นี่เป็น กลิ่นอายแบบชนบทลาวเราก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะท่านผู้ชม แต่บ้านเฮือนบางหลังก็ยังเป็นแบบโบราณอยู่เนาะ ไปทางใดเนี่ยซอยใด ไปซอยใดเนี่ย
ซอย
ซอยนี้ซอยนี้ป่ะ น่าจะไปซอยนี้
รอบตามซอย มาแบบ เป็นทางคักเลย
เสียดายแต่บ่ฮู้จักคนเนาะบ้านนี้ ถ้ามีคนฮู้จักนี่โอ้คักเลยเพราะว่าเพิ่นกำลังเตรียม
มาเลาะ
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยง ควาย
ก็ซอยไปซ้อนกันก็บ่ฮู้คือกันเลย ทางเข้ากัน
โอ้บ้านใหญ่ตัวบ้านนี่เนาะนี่
ซอยน่าจะซ้อนกันอยู่เนาะ
โอ้ย
ว่า
บ่แม่นทางออกทุ่งนาบ่จักนี่เนาะ
สุดแล้วนี่แหละ เป็นช่วงโค้งมา แต่ว่า
น่าจะเป็นวัดหน่อยเนาะ
วัด เป็นวัด วัดอันใหม่
เป็นบ้านเฮือนเพิ่นเนาะท่านผู้ชม
กายมา เดี๋ยว
บ้านโนนแดงบ่ไป
มันเคยเข้าที่ มัน
เบิ่งเด้อ ท่านผู้ชมที่ว่าเราสังเกตเห็นเฮือนไม้โบราณที่ว่าหลังนี้นี่เราเห็นผู้สาวเข้ามาสองคนเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เพิ่นไล่งัวไปเลี้ยงงัวบ่ ฮะโอ้ไล่ไปส่งอยู่อัน แคมป์ทุ่งบ่
เจ้าปล่อยบ่ได้เลี้ยง
อ๋อ บรรยากาศยามเช้าเนาะเพิ่นกำลังไปไร่ไปนาเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเราเห็นผู้สาว เข้าเฮือนหลังนี้สองคนเนาะเดี๋ยวเราสิ ย่างเข้าไปถามเบิ่งข่าวเพิ่นเป็นอะไรเนาะ วิถีชีวิต อันนี้ เนาะเฮือน เอื้อยเพิ่นเนาะเป็นเฮือนโบราณท่านผู้ชม บ่ทันถามชื่อเรา ไปก่อนล่ะ ใช้ผู้สาวนี่เบิ่ง ได้ถามก่อน เอ้ยชื่อหยังก่อนเจ้าเอ้ย เออ เอ้ยพิษเนาะ ขอถ่ายเฮือนโบราณหน่อยเด้อเอ้ยเด้อ เฮือนเจ้าหรอนี่ เออ โอ้ตัวนี้เป็นเฮือนเก่าบ่ตัวนี้ ตัวพุ้นหลังไม้อยู่พุ้น ขึ้นไปเบิ่งก่อนเนาะท่านผู้ชม เฮ็ดหยังผู้สาวน้อยนี่ เซ็ตบาทนี่ สิบ่เล่นซะบ่เนาะ เซ็ตบาทนี่ ผู้สาวน้อยเพิ่นขี้อายมาลิ้นน้ำหมู่ อยู่บ้านนี้เบิดบ่นี่ อยู่บ้านนี้เบิดบ่ เออบ้านเบิดสามเนาะ เอาให้เวลาน้อง อันนั้นก่อนเนาะเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวเฮาสิบ่ฟ้าวไทย เอาได้ละ เมื่อกี้ให้เวลาน้องๆเพิ่นแต่งตัวเลยเมื่อกี้นะ เอา สบายดีน้องๆสบายดี
สบายดี
สบายดี
<laughs> น้องๆเพิ่นยังขี้อายอยู่เนาะ น้องน้อยน้องยังน้อยอยู่ <laughs> อันนี้สาวน้อยบ้านไม้นะเมืองมหาไซ สิพากันไปไสมื้อนี้
ไปทอดต้น
ไปทอดต้น มาชวนกันไปทอดต้นบ่เนี่ย
แม่
สมพอจังเห็นแล่น เมื่อกี้นี่คือแล่นเห็นพวกอาย ฮะ คือภาค
กี้ว่าสิมือเฮือน
อายบ่อายแล่นเลย
เอาหมู่ว่าก็มา
น้อง ท่านผู้ชม
น้อง เอาแนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำเอาเริ่มจากผู้อยู่กลางเนี่ยชื่ออย่างไรน้อง
แนะนำตัวเลย
ซื้อยุ้ย
ฮะ
ซื้อยุ้ย
น้องยุ้ย น้องยุ้ย เรียนอยู่ม.ใดแล้วล่ะ
ม.3
ม.3 ห้องเดียวกันเบิดบ่เนี่ย
แม่น
ม.3 เบิด
น้องก็อยู่บ้านนี่เหรอวะ
แม่น
อยู่บ้านไม้บ่ เป็นบ้านไม้เนาะบ้านนี้
มันไม่เมืองมหาไซแขวงคำม่วนนะท่านผู้ชม
ผู้ทางข้างเนี่ยชื่อหยังผู้เนี่ย
น้อย
น้อย ห้องเดียวกัน
แม่น
ผู้นี้เด้
ออม
ออม ผู้ทางกลางนี่ยุ้ยเนาะ บ่ชื่อซื่อเลยเด้เนี่ย
ลง
<laughs> ลงแล้วเนี่ย ยุ้ยอ้อมอันนี้เนี่ย
น้อย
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 น้อยน้อยน้อย โอ้สิพากันไป
อ๋อ
ทอดต้น วันนี้วันอาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะมื้อนี้พักวันอาทิตย์นะครับผู้ชม
แม่น
สิพากันเตรียมตัวไปทอดต้นนี่นะ
แม่น
โอ้ <laughs> เคยเบิ่งอยู่บ่เคยเบิ่งคลิปอ้ายอยู่บ่
บ่
บ่เคย
ต่อไปจะได้เบิ่งละ
ต่อไปจะเบิ่งตัวเองบัดนี้ เบิ่งตัวเองในคลิปบัดนี้นะ
บ่เคยเบิ่ง
<laughs>
ยังสิฮู้เนาะ
จักโมงนี่สิพากันไปทอดต้นน่ะ
ประมาณ
9 โมง
9 โมง
อันนี้น้องยังน้อยอยู่เฮาสิบ่ถามเรื่องผู้บ่าวเนาะเพราะว่าน้อง
น้องยังเรียนอยู่
ยังเข้าโรงเรียนอยู่ ถือว่าเป็นการให้เกียรติน้อง เอาเป็นว่าให้กำลังใจน้องตั้งใจเรียนกันแล้วกัน กะว่าสิจบอยู่ม.7 เนี่ย
กะบ่
<laughs>
จบม.4ก็พอ
อ๋อจบม.4 แล้วสิพากันไป
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก สิไปเฮ็ดงานอยู่ไสนี่น่ะ
เวียง
อยู่เวียง เป็นหยังคืออยากไปเวียง
เพราะว่ามีเอื้อยอยู่เวียงเด้
โอ้มีพี่น้องไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงก่อนแล้วบ่
โดย
จบม.4 แล้ว
ว้าว
ไปสิไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงบ่เนี่ยสิไปนำกันเบิดเลยบ่เนี่ย
กะบ่รู้หาเบิ่งให้เขาเอื้อยหาเบิ่งงานให้ก่อน
ให้ไปหางานให้ก่อนเนาะ สาวน้อยเพิ่นจบม.4 เพิ่นเตรียมไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นหยังคือบ่ให้จบม.7 ครับ
ค้าน
<laughs> คาน
มันน่ะอันนั้นมันไปเรียนอยู่ปะหนามมัน
อยู่บ้านปะนามมัน
โอ
ไกล
มัน้ยากเลยรถรางไป
เที่ยวไป ปะหนาม
โรงเรียนอยู่ไกล
โรงเรียนประนาม
น้ำมันก็เข้ามาแวะ
ยากยากนำบ่มีรถเที่ยวโรงเรียนอยู่ไกล ก็คือว่าแล้วเนาะเพิ่นก็ น่าจะฟ้าวไปหาเงินหาหยังแหล้วเนาะท่านผู้ชมเพราะว่า ตามชนบทเราก็แบบนี้เนาะ การเรียนก็สำคัญอยู่แต่ว่าก็หาเงินก็ต้องสำคัญคือกันเนาะหาเลี้ยงครอบครัวคือกันเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องเพิ่นสิไปทอดต้นเด้อนี่ทีมงานเราก็ว่าสิไปคือกันเนาะท่านผู้ชม น่าจะไปพร้อมน้องๆกันเลยแหละมันสิเข้าวัดอยู่บ่เนี่ย
เข้า
ไปรวมตัวอยู่วัดอยู่บ่ เรือนอยู่ไสเจ้า
เงินอยู่
ทางเหนือพุ่น
โอ้ทาง
โอ้เรือนอยู่ทางเหนือพุ่น เมื่อกี้นี่มันสิย่างมาเรือนบ่เมื่อกี้เห็นพวกอ้ายแล้วปบก่อน <laughs> เห็นพวกอ้ายแล้วแล่นก่อนบ่ ให้บ่าวแก้วสัมภาษณ์น้องๆต่อ
ห้องใช่ มาฮะนี่เอาเบิ่งมาขอเลย
เข้าไปเบิ่งเรือนครัวน้องๆก่อนท่านผู้ชมเนาะแต่ว่า น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกินเมื่อกี้นี่เห็น โอ้ ต้มหน่อไม้เด้อนี่เนาะ ต้มหน่อไม้ไร่เนาะพี่น้องเนาะถือว่า เขตเมืองมหาไชนี่ถือว่าเป็นเขตที่ว่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ เป็นต้นไม้หน่อไม้เนาะหน่อไม้ไร่หน่อไม้กระแสนหลาย แถวนี้ เนาะอ้าว
นายก็มักไปนายก็มักไป
อันนี้เป็นภาพเรือนซานน้องเพิ่นเนาะ เบิ่งอันเล้าข้าวเพิ่นยังเป็นแบบ
เที่ยวรุ่นไหน
โบราณอยู่นะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งอันเรือนน้องๆเพิ่น เป็นแบบ
นั่นนะ
หลังคามุง
แต่เที่ยวตลอดอ๋อไปหา ไปเล่นนี่เดี๋ยวไปแป๊บเดียวไปละ
ไม้
ไปปะหนามก็มาครับไปครับเอาเดียว
สาวก็
หลังคามุงไม้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ
นั่นแหละ บางทีกินล้างเล่นนั่นเดียวไปละไปหาสาว
มาลีนำเดียว
เรือนแบบนี้เย็นเด้นี่หลังคามุง
นะ สบาย
แต่ว่า
สบาย มาก็ชอบ
หลังนี้บ่ได้มีบ่ได้อยู่แล้วเนาะมีแต่เป็นบ่อนเฮ็ดกินบ่
โดย
โอ้เป็นบ่อนแต่งกินซื่อเนาะนี่เป็นหลังเก่าแม่นบ่
แม่น
เป็นบ่อนไว้เครื่องเนาะที่ว่าแต่เก่าน้องเพิ่นอยู่หลังนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นได้เฮ็ดเรือนใหม่แล้วเนาะ พู้นเนาะ โอ้ แม่เพิ่นก็จักไปไสไปนาแล้วบ่จักเนาะ ไปเรือนใหม่เพิ่นเนาะท่านผู้ชม
นายก็เดี๋ยวมาหลายบ่รู้จักเดี๋ยวจะนายเขามาละ
เอาล่ะท่านผู้ชมถือว่า หลังจากถ่ายทำอยู่บ้านใหม่แล้ว ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิไปทอดต้นเนาะ สิไปทอดต้นบ้านนาทอด เนี่ยจากบ้านใหม่ไปบ้านนาทอดนะท่านผู้ชมเนาะถือว่าทีมงานเฮาก็สินำเพิ่นไป พูดละเนาะวัดบ้านนาทอด ไปเบิ่งบรรยากาศภายในวัดเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวนี้มากับบ่าวแก้ว บ่าวแก้วบ้านกะวะเนาะ เดี๋ยวตัดภาพไปให้เบิ่งบรรยากาศอยู่วัดเนาะไปเบิ่งต่อ EP 2ท่านผู้ชมไปเบิ่งกันเลย อันนี้เป็นชนบทลาวบ้านนาท่อนท่านผู้ชม แต่ว่าทีมงานเฮาสิ ตาม พี่น้องเพิ่นมา ทอดต้นอยู่วัดบ้านนาท่อนเนาะ ได้ยินข่าวเฮาก็นำมา เบิ่งบรรยากาศวัดวาอยู่ ชนบทเฮาเนาะ ว่าเป็นแนวใด
อ้าว
ใช้วัด
มาฮอดบ้านนาทอดแล้ว
โอ้ย
<laughs> กำลังโค้งหาเลาะหาวัดอยู่เนาะน่าจะอยู่ทางใน ถามเขาเจ้าอยู่ทางไหน
เฮ้ย วัดนี่ไปทางไหนนี่วัดนี่ ซื้อไปนี่เลยบ่ โอ้ ซื้อไปนี่เลยเนาะ ไปวัดเนาะท่านผู้ชม พี่บ่ โอ้ จักอยู่ใส่บาทเนี่ย
โค้งครับ ทาง
โอ้ เฮ้ยเสียงฆ้องเสียงกลองอยู่พี่เนาะ
เออ เออนี่นั่นแหละคนกำลัง
กำลังแห่บ่จักเนี่ย
หา ต่อ
โอ้บรรยากาศ เสียงตู้เสียงเทปแล้วเนาะ
แต่ว่าตอนนี้บ่าวแก้วแล้วก็ทีมงานบ่าวต้อยเนาะ ได้มาฮอด บ้านนาทอดแล้วตอนนี้กำลัง
คุณใดทางเขา
เดินทางเข้า ทางนี้ก็ได้ที่
นี่ก็ได้คือกัน
กำลังเดินทางมานะครับผู้ชม
โอ้ถ่ายยากเลยแกเว้ยเปิดเพลง
เอ้ย
บรรยากาศวัดว่า
มาฮอดแล้วเนาะครับผู้ชม
นี่โน
มาฮอดวัดแล
จอ้
ว
ดใส่เนี่ยจอดใส่เนี่ย
น่าจะจอดแถวนี้
จืดนี่ฮอดหน้าวัดแล้วท่านผู้ชมเนาะ
1 2 3 4
ท่านผู้ชมถือว่าเป็นบรรยากาศวัดบ้านนาท่อนนะท่านผู้ชมตอนนี้ ประชาชนจากบ้านไม้แล้วก็บ้านนาทอดเพิ่นกำลังเริ่มลงมา วัดวาเนาะเพื่อว่า มีงานทอดต้นมื้อนี้เนาะท่านผู้ชม
1 2 3 4
สังเกตเนาะ สังเกตเบิ่งแต่ละคนเนี่ยเพิ่นใส่ชุด เป็นชุดเป็นผ้าซิ่นแล้วก็มีผ้าเบี่ยง อันนี้เป็นวัฒนธรรมลาวเฮาเนาะท่านผู้ชม
1 2
กำลังมาเต้ารวม
1 2 3 4
กัน โอ้เนาะ
1 2 3 4 5
บรรยากาศ โอ้อันนี้เป็น รูปปั้นนะท่านผู้ชม บรรยากาศรวมๆ
1 2 3 4 5 6 7 9
ก็อาจจะได้ยินเสียงเพราะว่าเพิ่น เปิด ตู้เนาะในทางนี้ พี่น้องมาแต่จากบ้านไม้แน่แล้วก็บ้านนาทอดแน่นอนท่านผู้ชม เดี๋ยวที่ย่างตามหลังเขาเลยนะ